ชื่ออะไรครับ
เบื่อใคร
วันนี้เราก็จะไปทำการทดสอบเป็นการสอบข้อเขียน ของการอบรมโค้ชเทนนิส ITF Level1
โดยในวันนี้ก็จะเป็นการเก็บภาพบรรยากาศนะ ตั้งแต่ การ อบรมสัมภาษณ์หรือว่าการรับ ใบประกาศนียบัตร สำหรับการที่ อบรมสำเร็จเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ ขอ3คำสำหรับการอบรมโค้ช ITF Level 1
รอรอบใหม่
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ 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 ชื่ออะไรครับ
เบื่อใคร
<laughs> ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อออฟครับ
ขอ3คำให้กับการอบรมโค้ชครั้งนี้ครับ
มันจะดีกว่า
<laughs> มันจะดีกว่า ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอกครับ
ขอ4คำสำหรับการอบรมโค้ช ITF Level 1 ครับ 4คำ
ดีมากครับ
3คำอีกคำหนึ่ง
ครับ
<laughs> ดีมากครับ ขอ3คำสำหรับการอบรมโค้ช ITF Level 1 ครับ
มึงอยากกูลงคลิปปะเนี่ย
3คำ 3คำ
หวานเจี๊ยบ มันไม่ถึงสามมันดิ
ตายตอนจบนี่แหละ
สวัสดีครับ ขอ3คำสำหรับการอบรมโค้ชเลเวล1
ยากชิบหาย ยากชิบหาย
ยากชิบหาย อ่ะ เอาใหม่3คำ
ตายตายตาย
โอเคฮะ พี่ตองครับ3คำสำหรับการอบรมโค้ชเลเวล1
น่วมไปหมด
น่วมไป
Yeah.